มีใครหางานในกรุงเทพและก็ปริมณฑลอยู่ไหมครับ เพราะวันนี้เนี่ยผมเอา 5 งานดีๆมาฝาก ตำแหน่งแรกครับ R&D Manager ที่บริษัท The Food Selection Group จำกัดสำนักงานใหญ่ ซึ่งเขานะครับก็ดำเนินธุรกิจร้านอาหารชินคันเซ็นซูชิและร้านนักล่าหมูกระทะ ตำแหน่งที่ 2 ครับ ผู้จัดการประจำร้านที่บริษัท Convi International จำกัด โดยเขานะครับก็เป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องสำอางผ่านช่องทางออนไลน์ครับ ตำแหน่งที่ 3 ครับ International Customer Coordinator ที่บริษัท MKS Jewelry International จำกัด ซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้ผลิตเครื่องประดับแบบครบวงจรครับ ตำแหน่งที่ 4 ครับ Human Resource Specialist ที่บริษัท The Bangkok Resident 88 จำกัด โดยที่นี่นะครับก็ดำเนินธุรกิจด้านการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์ครับ และสุดท้ายครับ วิศวกรงานขายสาขาเครื่องกลไฟฟ้า ที่บริษัทจาดินเอนจิเนียริงจำกัด ซึ่งเขานะครับก็เป็นผู้ให้บริการงานวิศวกรรมระบบประกอบอาคารครับ โดยทุกคนนะครับสามารถค้นหางานในกรุงเทพและก็ปริมณฑลได้ที่ JobThai ครับ แล้วถ้าใครนะครับสนใจงานที่เราเอามาฝากเนี่ยก็สามารถเข้าไปสมัครได้ที่ bio หน้าโปรไฟล์ JobThai ครับ